ชุดระดับตำนานโลหิตอาฆาตสกอร์ปิโอวอยฮ่า ชุดระดับตำนานอย่างนั้นเหรอ ตำนานตรงไหน ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena freefire เหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ชุดสกอร์ปิโอมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งในรอบปีนะครับ คือเคยมาไปแล้วครั้งแรกเมื่อปลายปีที่แล้วนะฮะ ก็ผ่านไปหนึ่งปีวนกลับมาอีกแล้ว แม่แต่รอบนี้ฟอนต์สวยนะเนี่ย ออกแนวหลอนๆนะครับ สำหรับเจ้าชุดนี้นะฮะ ผมมาเคยรีวิวแบบละเอียดไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดู หรืออยากจะทบทวนความจำเนี่ย สามารถกดเข้าไปดูได้ที่คลิปนี้เลยนะครับ นี่หน้าปกเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านใต้คลิปนะครับ ในคลิปนั้นเนี่ย คุณผู้ชมจะได้รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับชุดนี้ ผมรีวิวแบบละเอียดเจาะลึกไว้ให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะอธิบายคร่าวๆกันละกันว่าเจ้าชุดนี้มันมีอะไรดีนะครับ อย่างแรกที่เห็นอยู่ในตู้เนี่ย มันจะเป็นชุดร่างเริ่มต้นนะครับ คือไม่ใช่ร่างนี้นะ มันจะเป็นร่างนี้นะครับ นี่ร่างมันจะจืดๆหน่อยอ่ะ มันจะออกโทนสีดำนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะให้ร่างมันอัปเกรดเนี่ย เราต้องเอาโทเค็นเนี่ยไปอัพชุดนะครับ ก็คือไอ้โทเค็นที่เขาแถมมาในตู้เนี่ยแหละ มีให้ยี่สิบอัน แต่ไม่พอหรอกต้องไปซื้อเพิ่ม และในตู้มีอะไรอีก มีชุด มีมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์สกอร์ปิโอ มีโทเค็น มี เอ็ม หกสิบ นะครับ อันนี้ไม่ค่อยดีบวก reload บวกระยะ มีหมา มีมีดด้วยนะฮะ ก็คงไม่ได้สุ่มให้ดูเพราะว่าผมมีชุดแล้วนะครับ ส่วนปืนพวกนี้ไม่ค่อยจำเป็น มันไม่ค่อยสวย ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดใครจะเอาเนี่ยก็สุ่มเจ้าชุดนี้จากตู้ได้เลย เสร็จแล้วเราก็ต้องเข้าไปที่ระบบปรับแต่งตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป มันก็จะมีชุดเนี่ยแยกออกมาอีกหลายสีเลยนะครับ นี่ร่างแรกสีดำ แล้วก็มีสีแดง สีเหลือง สีฟ้า สีม่วงนะครับ แล้วก็มีอันนี้ท่าเต้นที่หนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นท่าเปิดตัวนะครับ นี่ทะลุหลอดออกมาตวัดฟันเฉยเลย แล้วก็มีท่าเต้นนะครับ อันนี้เป็นเต้นแบบไอ้นี่ด้วย เต้นแบบที่เพื่อนสามารถกดเข้าร่วมได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอันนี้ท่าแปลงร่างอีกอันหนึ่งนะครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็เป็นเอฟเฟกต์มีให้เราใช้สี่แบบ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมต้องการจะอัปเกรดทั้งหมดเนี้ย ก็จะต้องเตรียมไว้ประมาณ ห้าพัน เพชร หรือราวๆ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ อ่ะ ก็เผื่อไว้เป็นข้อมูลละกัน เผื่อใครที่กำลังคิดจะสุ่มเจ้าชุดนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ชุดก็คงจะไม่ได้ซื้อให้ดูนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะเอาไปเล่นให้ดูนะฮะ โดยชุดที่ใส่ก็จะเป็นสีแดงอันนี้เลย สีแดงแรงฤทธิ์นะครับ แล้วก็จะมี skin อื่นๆที่เกี่ยวกับสกอร์ปิโอเนี่ยใส่ไปด้วยนะครับ ส่วน skill ตัวละครวันนี้ผมก็จะใช้เป็นตัวโอเลออนนะครับ แล้วก็มีลูกูเอต้าฮะ มีมิเกล แล้วก็ลูน่าครับ ส่วนคู่หูเนี่ยจะใช้เป็นแฟตนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือลดความเสียหายที่ได้รับจากด้านหลัง จากมีดและกระสุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย cooldown เก้าสิบ วินาทีนะครับ ก็เอาไว้ป้องกันสายลอยนั่นเอง เพราะว่าวันนี้เราจะไปเล่นแบบโซโล่นะครับ หนึ่งสี่ ลง rank อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ชุดสกอร์ปิโอในรอบปีใช้จริงเป็นไงกันบ้าง พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ นี่ต้องกดท่าเต้น lead กีตาร์ส่งท้ายหน่อย นี่เบ่งพลัง หมุนตัวเรียกกีตาร์ออกมา lead ตะนาว โอ้โห โคตรเท่ วันนี้สุ่มมาเจอเน็กเทอร่าอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ทำไมช่วงนี้เจอบ่อยจัง ผมเจอบ่อยคนเดียวหรือว่าคนอื่นก็เจอบ่อยเหมือนผมครับเนี่ย มาลงกันกลางวงฟ้าเนี่ยแหละ เดือดดี ถึงพื้นปุ๊บ หยิบปืนปั๊บ ปืนอยู่ไหนล่ะเนี่ยงับ นี่ไงเจอแล้วหึเอาหวอ เอาหวอ โอ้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  ใครก็ไม่รู้ไปก่อนหนึ่ง อย่าบอกนะว่าที่เหลือนี่เพื่อนเขาหมดเลย ผมหากระสุนแป๊บ โอ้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  ใจเย็นดิ เฮ้ย อืมอืมอืม อืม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  อืม ย่อทำไม เอ็ม หกสิบ นั่งยิงเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว มาไม่ให้พักเลยเหรอ แปลงร่าง มาดิ กลัวที่ไหนอะ ไม่กลัวนะ แต่ขอถอยฟาร์มแป๊บ มันมาติดกันเกิน
อาจารย์เอก
ไม่เลิกเหรอ ไม่เลิกเหรอหืมหืม หืม หืม ไม่เลิกใช่ไหม มาดิ เฮ้ย ปืนระเบิดเหรอ ปืนระเบิดเหรอ ชื่อเทซะด้วย บรูโน่ น่าจะมาด้วยกันนะครับ อุ้ย เจอซองยาว สวยดิแบบนี้ วันนี้ตั้งใจจะลงมาเล่นซองยาวเลยนะ เพราะว่ามันเป็น skin แมงป่องสกอร์ปิโอธีมเดียวกันเลยนะครับ ตอนนั้นช่วงปีที่แล้วอะไรอะไรก็แมงป่อง มีแต่ skin สวยๆออกมานะ แต่ว่าปีนี้ไม่รู้จะมีตัวอะไรแปลกๆนะครับ อยากได้แบบพวกพญานาคอะไรเงี้ยมีไหม ชุดพญานาค หมัดพญานาค ปืนพญานาค เออ ไอวอลพญานาคด้วย จัดมาให้หมด จี เอ็ม เฮ้ย มันดีดิวัยรุ่น โคโน่เหรอ เหมือนมีคน โดนแมงป่องย่ำกระหม่อมไปดี ไอ้นี่คนสุดท้ายของตี้นะครับ ตายสวยหน่อย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ไม่มีนะ เมื่อก่อนถ้ายิงศัตรูได้เนี่ย เอฟเฟกต์มันจะไปโชว์ตอนสุดท้ายทีเดียว แต่ว่าเดี๋ยวนี้แค่หมดตี้ก็โชว์นะครับ นี่ให้ดูปืนกันแบบชัดๆ อ่า ก็เป็นลูกซองแมงป่องเวลแปดนั่นแหละนะครับ และใครมาโดด ล่ม ลงตรงหน้า เสียงใกล้ๆเลย หุย รู้อีก เฮ้ย มาสองเหรอ <laughs> มาสองก็ตายสองนะ เดือดร้อนเพื่อนชุบไหมเนี่ย ไม่รู้แก๊งไหนเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะลงมาเกิดแล้วก็มาฟาร์มหาของวงฟ้าเนี่ยแหละ แต่โทษทีนะ ยังไม่ออกจากวงเลย นี่วิธีฟาร์มที่ถูกต้อง เปิดกล่องไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ เหรียญเยอะยังไงก็ได้ของที่ต้องการนะครับ อุ้ย เอ็ม พี ไฟว์ เอามานี่เลย วันนี้ตั้งใจจะลงมาหาเล่นนะครับ ก็เป็นซองยาวกับ เอ็ม พี ไฟว์ เพราะว่าทั้งสอง skin เนี่ย มันเป็นสกอร์ปิโอ เฮ้ย เฮ้ย ใครกัน ซ้ำก่อน ตีเดียวกันปะเนี่ย ไปไหนวัยรุ่น ยิงแล้วก็หนีไอ้หมอนี่เอายังไง เอ๊ะ มานี่ดิ เจอหน่อยดิ ลาก่อยไม่ต้องหนี ไม่รู้ติดใจอะไรวงฟ้ามากันไม่พักเลย วันนี้ตั้งใจจะเล่นของสกอร์ปิโอให้เยอะที่สุดนะครับ จะได้เข้ากับชุดแมงป่อง นี่ให้ดูปืนแบบชัดๆ อ่า ก็เป็น เอ็ม พี ไฟว์ Scorpio นะครับ ปืนแดง เออ แล้วก็ต้องแปลงร่างด้วย นี่ แปลงร่าง พลังแมงป่องจ้า เป็นไง หัวแดงเลย นี่ แปลงร่างเสร็จต้องกดท่าเต้น ลีดกีตาร์เบ่งพลัง ตะระดาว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 เตาเตา คือไอ้ที่ผมกดกดอยู่เนี่ย มันก็มากับชุดอัปเกรดทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ถ้าใครอยากจะได้ครบๆแบบนี้ก็เตรียมไว้เลย พันห้าร้อย พี่ว่าไง วันนี้สังเกตว่าผมใส่หมัดสกอร์ปิโอมาด้วยนะครับ อ่า ไอ้ที่เป็นหนามๆแกว่งๆอยู่ที่มือเนี่ย หมัดแมงป่องนะครับ อ่า มันจะเหมือนกับหางแมงป่องอะ เอาไว้ทิ่มใส่ศัตรู จื้อ ใครโดนเข้าไปเนี่ย ติดพิษแน่นอน ล้อเล่น มีที่ไหนล่ะพิษ มันมีแต่ต้องวิ่งต่อยให้ตายนะครับ เฮ้ย เห็นอะไรแวบๆ นี่มันแมงกะไซในตำนานนี่หว่า โอ้นี่จอดให้ดูกันแบบชัดๆ อันนี้ก็เป็นมอไซค์สกอร์ปิโอที่อยู่ในตู้ แปดที นะครับ ก็ทรงสวยดี เหมือนพวกรถมด X ยังไงก็ไม่รู้ ตู้นี้ถ้าใครสุ่มครั้งนี้ผมว่าคุ้มนะ เพราะว่ามันได้พวกมอไซค์ พวก เอ็ม หกสิบ พวกมีด พวก skin หมาด้วยนะครับ ต่างจากครั้งที่แล้วเลยมีแค่ชุดที่เป็นของรางวัลใหญ่ที่น่าสนใจอย่างเดียวนะฮะ ออกเดินทางกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ของเราก็น่าจะพร้อมทั้งหมดแล้ว ปืนก็มี ชุดก็มี มอเตอร์ไซค์เราก็มีนะ <laughs> เดี๋ยวขี่ล่าคนกันเลย นี่ไปครับ ออกปฏิบัติการ แมงป่องพยองเดช งัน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 งอน <laughs> ทำไมรู้สึกว่ามอไซค์ผมนี่มันดังแต่ท่อล้อไม่ไปครับเนี่ย ขี่ช้าจังเลย รถมดเอ็กจริงบ้อนี่ เก็บเหรียญก่อน นี่ ปาดขวา ปาดซ้าย ปาดขวา <laughs> นี่ รถอย่างพิ้วเฮ้ย แล้วใครมาวิ่งอะไรแถวนี้ อืม ขังตัวเองเหรอพ่อหนุ่ม เฮ้ย เฮ้ย นึกว่าแอบที่ไหนได้ ดักหลอยดีกว่า เฮ้ย ไม่เอาระเบิด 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 อ้าว โดนอะไรอะเพื่อน โดนระเบิดตัวเองเหรอ <laughs> สภาพ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว หู แล้วดูในโดรน สี่คนเลยเหรอ หู ทำไมมันแย่จัง สวยแล้วผม แล้วมาจอดรถไว้กลางทุ่งด้วย ไปแล้วครับ โทษนะพี่ๆ คนเยอะแบบนี้ ขออนุญาต อ้อมๆหน่อย โอ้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 อุ้ย เดี๋ยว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  ไปแล้วครับ รออะไรอะ พวกยิงมาขนาดนี้ ทางขวาก็มี ไกลๆตรงนู้นตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนแผนก่อนนะ กะจะขี่มอไซค์ไปล่าเขา แต่ทำไมรู้สึกเหมือนโดนเขาล่า อ้าว ตายเลย สภาพ พี่มาสี่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ ทำไมยิงปุ๊บตายปั๊บ อ๋อ อาจจะคนละตี้ไง แสดงว่าไอ้สี่คนเมื่อกี้ไม่ใช่แก๊งเดียวกัน อย่างนี้ก็สวยเดี๋ยว เดี๋ยวไล่เก็บเรียงตัวเลย ไปหนึ่ง ซ้ำเลย โคโน่เหรอ แปะหัวนะ ไปสอง อ้าว ทำไมตายอ่ะ เมื่อกี้ยิงไว้ยังไม่ตายนี่หว่า เออ งงเหมือนกัน อุ๊ย ใครมาแปะกับระเบิดดีนะ โยกหลบทัน เกือบขาขาด และเสียงใครมายิงอะไร ข้างขวา ยิงไรวัยรุ่น อืม คานอีกน้องหนิง ไปละจ้า มัวแต่ยิงเขา เดี๋ยวตายขอบวง เห็นใครแวบๆ สวัสดีสาว โดนแมงป่องงาบไปรับประทาน <laughs> ชอบจริงๆเวลายิงคนสุดท้ายของตี้ได้มันจะมีแมงป่องลงนะครับ ตัวมันจะเล็กกว่าไอตัวสุดท้ายของแมปนะ อันนั้นจะเป็นส่งท้ายแบบตัวเบ้อเริ่มเลย จริงๆผมอยากให้ตัวมันใหญ่เท่ากันนะ เออ ถ้างั้นนะอลังการแน่ นี่เดี๋ยวให้ดู skin ice wall นะครับ อันนี้ผมชอบมาก ไอวอลสกอร์ปิโอนะครับอ่าสีสันมันจะดำแดงเข้มๆหน่อยแต่ว่ามีเอฟเฟกต์ข้างหน้านะสวยดี มันต้องแปลงร่างด้วยนี่แปลงร่างหัวร้อนกับร่างเดิม อันนี้ก็เป็นร่างชุดสีแดงนะครับส่วนอันนี้เป็น skill ระเบิดสกอร์ปิโอนี่เวลาเคลี้ยงไปมันจะเป็นแบบ เฮ้ย ใครมาดักหลอย ไปหนึ่ง เอ้ย เอาดิไม่ให้ชุบอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะเห็นอะไรแวบๆ เล่นเครื่องดีดเหรอไปละจ้า <laughs> เครื่องดีดฟรี และใครมายิงอะไรตายซะ คือไม่ได้หนีนะแต่วงมันบีบเลยมาตั้งหลัก เฮ้ย ใครมาอีกอะ มาคนเดียวไม่กลัวกลัวมาสองนี่แหละ พี่แมว ซ้ำหมดอะไม่ให้ชุบ ผมว่าตีใหญ่นะตรงนี้เดี๋ยวถอยตั้งหลัก หนีไอ้ตัวนู้นมาเจอแก๊งนี้ สามคนสุดท้ายครับ เสียงอยู่ใกล้ๆเลย โอ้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  มาหลังเหรอ ไปหนึ่ง ไปสอง ซ้ำก่อน คนสุดท้าย แสดงว่าไอ้เสื้อเหลืองตายไปแล้วนะไอ้แฝดที่จะมาชาร์จผม ไม่น่ารอด ขออนุญาตเบ่งพลังส่งท้าย เบ่งพลังแมงป่องอะจ้อง โอ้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  โทษครับพี่ กดเต้นหน่อยไม่ได้เลยนะเอาใหญ่นะวัยรุ่น ไอคนสุดท้ายนี่เหลี่ยมหนาเตอะ เปิดก่อนได้ปูด อ้าว วิ่งมาวิ่งกลับเฉย จะมาชาร์จไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไร เขาวิ่งไป เราก็จะได้มีเวลากดท่าเล่นโอ้ แมงป่องกินแขน เอ้ย เอาเว้ย แมงป่องปะทะลิง ลิงอะไรเนี่ย พุ่มเขียวมาแต่ไกล พุ่มเขียวเดี๋ยวเจอลูกแดง มาไอ้น้อง เข้ามาดิ อ้าว หัวแตกตาย <laughs> บทจะตายก็ตายง่ายเกิน กะจะดวลกันอีกสักยกหนึ่งซะหน่อย โอเค คุณผู้ชมก็ประมาณนี้สำหรับชุดสกอร์ปิโอที่วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งในรอบปีนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันเนอะ ชุดเนี้ยเอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าราคาก็แรงพอสมควร ลองดูแล้วกันว่าอยู่ในงบหรือเปล่านะครับ